ถ้าคุณมีลูกหลานที่ชอบเล่น TikTok คุณต้องใช้ปุ่มนี้ให้เป็นค่ะ จากคลิปที่ ซี อี โอ TikTok ออกมาพูดถึงนโยบายความปลอดภัยในแพลตฟอร์ม TikTok ว่าแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยมีความปลอดภัยต่อวัยรุ่นต่อเด็กๆยังไงบ้าง ซึ่งคลิปเนี่ยครูนอร่าก็ทำเอาไว้แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูนะคะ กดไปดูได้ที่ลิงก์วิดีโอตรงนี้นะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ครูนอร่าจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ว่าเครื่องมือที่ ซี อี โอ TikTok พูดถึงก็คือ Parents Tool นะคะ เครื่องมือสำหรับผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลานเนี่ย มันอยู่ตรงไหนและมันใช้งานยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ไปเริ่มกันที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ จากนั้นสไลด์ลงไปเลื่อนลงไปให้เจอคำว่า แนะนำโดยผู้ปกครอง จากนั้นนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วกดดำเนินการต่อค่ะ เลือกหัวข้อผู้ปกครอง แล้วกดถัดไป แล้วก็แคป คิว อาร์ Code หรือจะส่งเป็นลิงก์คำเชิญไปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นไปที่มือถือของลูกเรา แล้วก็ไปที่เดิมค่ะ คือการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็เลือกแนะนำโดยผู้ปกครอง เลือกดำเนินการต่อ จากนั้นให้เลือกวัยรุ่น กดถัดไปได้เลย จากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ที่เราได้แคปเอาไว้ค่ะ แล้วกดเชื่อมโยงบัญชีค่ะ กดคำว่าลิงก์ แล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นตรงนี้ค่ะว่าเชื่อมโยงบัญชีแล้ว จากนั้นให้ไปที่ช่อง TikTok ของเราเองนะคะ ก็จะมีข้อความการแจ้งเตือนของระบบเข้ามานะคะ ว่าบัญชีนี้ได้เชื่อมโยงกับบัญชีของช่องเราแล้ว ก็ไปตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะ โดยไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวอีกรอบ แล้วก็ไปที่แนะนำโดยผู้ปกครอง ทีนี้หน้าตามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราสามารถเข้ามากำหนดค่าต่างๆ ตามที่คุยกับลูกได้นะคะ ว่าจะให้เป็นแบบไหนได้บ้าง ถ้าใครลองทำแล้วติดปัญหาตรงไหนสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ